ท่านผู้ชมครับกรณีที่เราต้องการเดินยอดเร่งยอด ต่างๆนานาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไม่ให้ มะระจีนเราอั้นยอดเนี่ยผมอยากจะแนะนำไว้เลยว่าชุดซองชุดนี้นะครับมันจะผสมน้ำได้ประมาณสองร้อยลิตร และถ้าฉีดบางๆก็ประมาณสามร้อยลิตรต่อหนึ่ง หนึ่งชุดหนึ่งชุดก็จะมีซองหนึ่งและซองสองซึ่งตรงนี้ เราสามารถที่จะไปทำการ เดินยอดนะครับ เพื่อไม่ให้มะระจีนเราอั้นยอดแล้วก็ในช่วงของหน้าหนาวเนี่ยจะบอกได้เลยว่าเขาจะไปกระตุ้นให้พืชเราเนี่ย เดินยอดดีติดดอกดีแล้วก็เราจะเน้นเรื่องการเดินยอดและติดดอกด้วยนะครับเพราะว่าชุดนี้จะเป็นตัวกระตุ้นในการที่ทำให้เขาแตกแขนงเดินยอดดีตรงนี้นะครับเป็นปัจจัยหรือเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆที่อยากจะบอกกับในรายการของเราว่าให้พยายามใช้ตัวนี้บ่อยๆนะครับ ถ้าอากาศเย็นนะครับแล้วดอกไม่ค่อยติด ไม่ค่อยดกนะครับต้องใช้ชุดนี้ในการฉีดนะครับจะเป็นสามวันหรือห้าวันฉีดก็ต้องฉีดนะครับถามว่าทำไมจะต้องฉีดแบบนี้และก็ฉีดบางๆด้วยนะครับ ฉะนั้นในชุดหนึ่งที่ผมเคยบอกว่าน้ำสองร้อยลิตรต่อชุดเราอาจจะต้องไปปรับเป็นน้ำสามร้อยลิตรต่อหนึ่งชุดนะครับเพราะว่าเราฉีดบ่อยเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้การกินของเขาเนี่ย เกินโดสมากเกินไปแต่การที่เราไปฉีดกระตุ้นเขาบ่อยๆเนี่ยเราก็ต้องเราต้องรู้ว่าต้องฉีดแบบบางๆใช่ไหมครับเมื่อเราฉีดแบบบางๆปุ๊บเนี่ยมันก็เน้นในเรื่องของความประหยัด แล้วก็ฉีดแบบเดินเร็วนะครับเพื่อกระตุ้นเขาฉะนั้นจะเป็นการฉีดสามวันหรือห้าวันเพื่อทำการ เดินยอดยอดอวบในหน้าหนาวเนี่ยนะครับแล้วก็ติดดอกในหน้าหนาวเนี่ยต้องใช้ชุดนี้เลยผมการันตีเลยว่าต้องใช้ชุดนี้นะครับชุดนี้สำคัญมากๆชุดซองชุดนี้คู่นี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าชุดซองแต่ถ้าเป็นกรณีชุดขวดนะครับมันจะเป็นแบบนี้ที่เราคุยกันนี่คือชุดนี้เพื่อทำการสร้างเนื้อสร้างน้ำหนักสร้างผลงานให้กับลูกเล็กลูกใหญ่ที่อยู่ตรงนี้แต่นี้ในหลักการของการทำนะครับเขาบอกว่าถ้าเราต้องการให้ดอกเยอะๆนี่ครับเนี่ยตัวนี้ตัวกระตุ้นดอก และอันนี้คือตัวทำให้ผลใหญ่หรือสร้างน้ำหนักแต่ถ้าเรามาใช้คู่กันไปเลยก็ได้นะครับสลับกันใช้ก็ได้คือจะแยกกันใช้ก็ได้แล้วแต่ความถนัดของคนหรือเทคนิคของคนนะที่ผมบอกที่คุณไว้หรือกับในรายการของเราว่านี่คือความความ ความชันฉลาดเขาจะมองว่าเฮ้ยถ้าเราจะติดตาดอกเอาเราตัวนี้ดีไหม อ่าเฮ้ยถ้าเราจะเอาขยายลูกเอาตัวนี้ไหมคือเราต้องมอง ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับหรือผลผลิตของเราว่ามันควรจะใช้ตัวไหนมันขาดตัวไหนเราก็เติมเต็มให้เขาก็สลับกันใช้สลับกันนี้เนี่ยแหละครับที่คือความ เล็กๆน้อยๆแล้วตอนนี้มีลูกค้าผมนะครับอยู่ที่แถวแถว บ่อทองชลบุรีนั่นก็บอกได้เลยว่า พยายามจะฉีดแบบละเอียด ฉีดแบบขยันกลัวจะไม่โดนขอโทษทีครับฉีดไปลูกใหญ่มากครับมันมันมันคือมันคือเกินโดสเขากินมากฉะนั้น ถ้าทำอะไรกับแม็กเอ่อ แม็กโฟนะฮะถ้าเป็นเกี่ยวเรื่องของปุ๋ยแม็กโฟอย่าเป็นคนขยันนะครับผมบอกอย่างนี้ให้ทำงานแบบคนขี้เกียจฉีดแบบหยาบหยาบนะครับบอกเลยว่าฉีดแบบหยาบหยาบเดินแบบเร็วๆ แล้วไม่ต้องไปคิดว่าโดนหรือไม่โดนเพราะยังไงละอองเนี่ยที่เราฉีดไปเนี่ยมันโดนทุกใบอยู่แล้ว และทุกใบเมื่อจะต้องไปลงเถาลงต้นของเขาอยู่แล้วนี่คืออยากจะบอกความจริงเคล็ดลับมันอยู่ตรงนั้นฉะนั้นตัวนี้ใช้บางๆครับ ใช้บางๆใช้น้อยๆใช้ให้พอดีพอดีสามารถใช้ในทุกห้าวันเจ็ดวันถ้าดกๆนี่ก็ห้าวันถ้าพอดีพอดีก็เจ็ดวันนะครับนี่คือชุดนี้คุณชุดขวดนี่สำคัญมากเกี่ยวเรื่องของการทำให้ลูกใหญ่ลูกดีน้ำหนักดีผิวสวยต้องชุดขวดนี้เลยครับนี่คือหัวเชื้อของเรานะครับของ MAX4 ซุปเปอร์พลัสนี่ผมแนะนำไว้ในในรายการของเรานะครับ นี่ผมจะพูดในเรื่องของความแตกต่างของการใช้ตัว แม็กโฟนะครับ ซูเปอร์พลัสและแม็กโฟ ไคโตซานพลัสซึ่งสองตัวนี้มีอิทธิพลหรือมีคุณสมบัติในการเสริมสร้างการขยายลูกใหญ่สร้างเนื้อสร้าง น้ำหนักของมะระจีนซึ่งสองตัวนี้จะเป็นพระเอกคู่กันนะครับในยามเป็น เนื้อหาปกติหรืออากาศที่ปกติที่ไม่อากาศที่เย็นจัดก็เราจะใช้มักจะใช้ตัวนี้เดียวๆนะครับก็คือตัวซูเปอร์พลัสตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้เดียวๆได้ในยามที่เป็น ภูมิอากาศที่ปกติแต่ถ้าเจอจัดร้อนจัดหรือหนาวจัดแล้วพืชชะงักการเจริญเติบโตให้ใช้คู่กันในการฉีดพ่นผสมผสานเสร็จแล้วฉีดพ่นเลยทันทีซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นเหตุจะทำให้พืชเราจะไม่ชะงักงันในการเจริญเติบโตของพืชและไม่ทำให้ลูกนั้นเขาเรียก drop ลงไปก็จะให้ลูกนั้นมีการแบ่ง เขาเรียกแบ่งเซลล์นะครับหรือขยายเซลล์ให้ใหญ่ขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับเป็นเนื้อหาปกติหรือที่ว่าเป็นลูกปกติตรงนั้นน่ะสำคัญมากแล้วก็ที่ท่านเห็นอยู่ว่ามีการขยายลูกมีการความดกของมะระจีนที่เห็นอยู่บนหัวผมเนี่ยนั่นก็หมายว่าว่ามีการฉีดชุดนี้ นะครับมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้ววันนี้ผมก็เอามาเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าคู่นี้ทำให้มะระจีนดกจริงๆครับและดกมากๆเลยแล้วก็มีการเก็บแบบสองวันสามวันเก็บครั้งเนี่ยเป็นการเก็บแบบอย่างต่อเนื่องนะครับก็พูดกันตรงๆว่ายังไปได้อีกเยอะนะครับถ้าเห็นจากภาพตรงนี้แล้วความดกความอะไรของมะระจีนในสวนของคุณนีนะครับห้าไร่คลองสิบสองจังหวัดปทุมธานีเนี่ยยังไปได้อีกไกลครับ ผมภูมิวีรพัฒน์สัมภภัยเราจะมาพูดในเรื่องของสูตรซุปเปอร์พลัสกันนะครับ MAX4 ซุปเปอร์พลัสเป็นหัวใจในการที่จะมาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานนะครับความ อากาศที่บอกว่าเย็นจัด ร้อนจัดพืชพืชชะงัก และพืชก็ไม่กินปุ๋ยและทำให้ผลผลิตของเรานั้นลดน้อยถอยลงลงไปนะครับหรือพูดกันง่ายๆว่าพืชไม่โตกันนั่นเองนะครับซึ่งตรงนั้นเป็น ช่วงเวลาที่ยากลำบาก ของการทำ มะระจีนหรือการปลูกพืชอะไรต่างๆนะฮะมันมีผลกระทบไปหมดเลยแทนที่เราจะได้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องเป็นกอบเป็นกำตามระยะเวลาที่สมควรและเหมาะสมปรากฏว่าพืชชะงักการเจริญเติบโตเราจึงมีความจำเป็นเหลือเกินนะครับที่จะต้องนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เรียกว่า MAX4 ซุปเปอร์พลัส และเป็นสูตรที่ เป็นความลับและเป็นสูตรเด็ดของผมเลยนะครับว่าถ้าเราใช้ตัวนี้ไปแล้วพืชจะต้านทานความ ที่บอกว่าร้อนจัดอากาศร้อนจัดอากาศเย็นจัดได้เป็นอย่างดีครับนี่ต้องพูดถึง MAX4 ซุปเปอร์พลัสกันเลยนะครับซึ่งผมจะมี ตัวอย่างในการที่จะทำให้ท่านเห็นว่า ในหนึ่งขวดเนี้ย สามารถผสมน้ำได้ถึงสองร้อยลิตรเต็มที่เลยนะฮะแบบ เรียกว่าบางๆเลยเนี่ยสองร้อยลิตรต่อ หนึ่งขวดแต่ถ้าแบบ เข้มข้น มาตรฐานก็คือหนึ่งร้อยลิตรต่อหนึ่งขวดนะครับ สามารถใช้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผลไม้นะครับและจนถึงพืช ตระกูลเถาเลื้อยต่างๆนะครับสามารถใช้ได้ทุกตัวเพราะพืชตัวนี้ หรือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวในการที่นำไปสร้างภูมิต้านทาน และเร่งการเจริญเติบโตเร่งการขยายผลสร้างผลผลิตให้พืชนั้นไม่ชะงักการเจริญเติบโตครับเมื่อผสมออกมาแล้วนะครับเป็นหัวเชื้อมันจะเป็นในตระกูลสีดำๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับผสมแล้วนะครับสีจะออกมาแบบแบบนี้แต่ มันไม่ใช่ว่าดำธรรมดานะครับแต่ดำแล้วมีภูมิต้านทาน ดำแล้วช่วยในเรื่องของผลประโยชน์อย่างมากมายและมหาศาลและในการใช้ต่อเป้นะครับก็บอกได้เลยว่าเป้หนึ่งยี่สิบลิตร นะครับเป้ยี่สิบลิตรก็ใช้ ยี่สิบซีซีนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งเลยพูดง่ายๆสูตรอัตราคือหนึ่งต่อหนึ่งเลย หนึ่ง หนึ่งซีซีก็หนึ่งลิตร ยี่สิบซีซีก็ หนึ่งเป้พอดีก็เป้หนึ่งประมาณยี่สิบลิตร เมื่อผสมเสร็จแล้วให้ได้ประมาณนี้เลยนะครับอยากให้ทุกหรือท่านจะเอาไปผสมทีเดียวเลย เนี่ยนะหนึ่งขวดทีเดียวเลยใส่ถังสองร้อยลิตรก็ได้ครับ น้ำสองร้อยลิตรต่อหนึ่งขวดแล้วก็ฉีดพ่นบางๆเบาๆเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการฉีดให้ดูนะครับว่าฉีดแบบไหนยังไงกับการใช้ MAX4 ซุปเปอร์พลัสในการช่วยต้านนะครับความหนาวเย็นอากาศเย็นแล้วอากาศร้อนจัด เขาฉีดกันแบบไหนครับไปดูกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็ใส่อยู่ประมาณสิบซีซี นะครับสิบซีซีก็ประมาณนี้ นะครับต่อครึ่งเป้ก็คือสิบลิตรแต่ถ้าเต็มเป้ยี่สิบลิตรต้องใส่ยี่สิบซีซีนะครับขณะนี้ผมใส่น้ำแค่ประมาณ สิบลิตรก็แค่สิบซีซีเท่านั้นก็ เป็นการว่าเสร็จสิ้นของกระบวนการในการผสมการใช้ MAX4 ซุปเปอร์พลัสแล้วนะครับเลย นะครับไม่ต้องกลัวว่าเป็นสารเคมี นะครับเพราะตัวนี้บอกเลยว่า ปลอดภัยสุดยอดเป็นอินทรีย์นะครับเป็นอินทรีย์ ที่ปลอดภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดเป็นตัวอย่างให้ดูฝั่งนี้เนาะพี่เนาะ เอ่อท่านผู้ชมครับ การฉีดตัว MAX4 ซุปเปอร์พลัสนี่นะ การฉีดตัว MAX4 ซุปเปอร์พลัสเนี่ย ผมจะเน้นฉีดแบบบางๆบางๆหยาบๆเหมือนที่เคยใช้กันทั่วๆไปของ MAX4 ตระกูล MAX4 ของเราแต่การฉีดเนี้ย นะครับ คือแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมควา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 ม ความต้องการคือต้องการแค่แบบนี้นะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ เนี่ยฮะผมก็ฉีดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวละอองเนี่ยเขาจะตกไป ตรงบริเวณของใบและเถา เนี่ยมันง่ายแค่นี้พี่นะพี่พี่แล้วไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยแต่เรากำลังสร้างภูมิ สร้างภูมิให้กับ ต้นไม้ของเรา สามารถทน เย็นจัดได้ ทนร้อนจัดได้นี่ครับพี่กูลทำแค่นี้ ก็ไม่จะเป็นเรื่องยากแล้วเนาะ นะครับคนละตัวคนละสูตรสูตรใครก็สูตรใครครับเคล็ดลับใครก็เคล็ดลับมันนะฮะในการทำเพื่อประสบความสำเร็จในการทำพืชของเรานะครับ ให้ได้ผลดี ดีไม่ดีไงลองฉีดดูครับ แล้วมาดูในเรื่องของผลผลิตกันครับ เนี่ยเพราะเนี่ยมันก็จะเป็นละอองตกแบบนี้ ท่านผู้ชม เนี่ยตวัดไปเงี้ย มันก็ตกเป็นหลังคาไง แค่นี้ ง่ายไหมครับ กับการใช้ MAX4 ซุปเปอร์พลัสของ ผมภูมิรพัฒน์สัมภภัยครับ
คงจะเห็นความแตกต่างนะครับกับตระกูล พืชเถาเลื้อยต่างๆนะครับในรายการของเรา และถ้าเป็นพืชตระกูลพืชไร่ พืชสวนผลไม้ทั่วไปก็จะเน้นในการฉีดเข้าสู่ระบบส่งพุ่ม เป็นหลักนะครับ ขณะเดียวกัน อาจจะใช้เวลา สิบห้า วันหรือ หนึ่ง เดือน ต่อการฉีดพ่น หนึ่งครั้งแล้วก็จะเน้นในการฉีดแบบบางๆหยาบๆและเร็วๆนะครับก็จะเห็นว่า คนงานของเรานี้ ได้ฉีดแบบ ที่หน้ายางแบบเดินเร็ว ฉีดเร็วเดินเร็วนะครับเพื่อความประหยัด เป้หนึ่งได้ก็เกือบเกือบเป็นร้อยๆต้นนะครับเกี่ยวกับในสวนยางเพราะฉีดแค่บริเวณหน้ากรีดของสวนยางเท่านั้น นี่คือเหตุผลทำไมจะต้องใช้ แม็กโฟ ซุปเปอร์พลัส ในการช่วย เป็นภูมิต้านทานและเป็นการช่วย เสริมสร้างผลผลิต และเปอร์เซ็นต์ยางและน้ำยาง ให้กับตระกูลสวนยางทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็เป็น มะระจีนของสิบสองอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเป็น ไร่มะระจีนของคุณนีนะครับห้าไร่ เมลอนญี่ปุ่นนะครับที่ได้รสชาติดีหวานกรอบอร่อยเป็นที่ต้องการของตลาดครับ ฟักทองญี่ปุ่นที่ได้ลูกใหญ่และน้ำหนักดี ฟักทองยักษ์ ที่ ติดดอก ขยายผล และทำให้ลูกใหญ่ ดีนะครับ ตระกูล มันเทศหวานญี่ปุ่น หรือมันสำปะหลังก็ใช้ได้นะครับ พริกขี้หนู พริก สดเม็ดใหญ่หรือพริกทั่วๆไปนะครับก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ถั่วฝักยาวก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับจะได้ติดดอก นะครับแล้วก็ได้ฝักที่ยาวใหญ่น้ำหนักดีครับ องุ่นไร้เมล็ดนะครับที่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับรสชาติหวานมากครับ มะเขือเทศหวานและมะเขือเทศทั่วไปก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ผักกาดผักคะหล่ำ ผักคะน้า ผักกวางตุ้งก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ มะม่วง น้ำดอกไม้ในตระกูลพืชผลนะครับ ก็จะได้รสชาติที่หวานไม่เปรี้ยวนะครับ อันนี้คุณสมบัติและเนื้อสีน้ำหนักได้เลยนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับจุดเด่นนะครับ มะนาวติดดอกดี ผลดกลูกใหญ่และก็น้ำดี อันนี้เป็นอีกหนึ่ง เคล็ดลับของการทำมะนาวเพื่อการตลาดนะครับสุดยอดจริงๆครับลูกใหญ่มาก แตงโมสีได้ แดงหวานอร่อย และก็ลูกใหญ่น้ำหนักดีกับแตงโมญี่ปุ่นแตงโมยักษ์และแตงโม ไร่ทั่วๆไปได้หมดครับ ฟักทองก็จะเป็นพืชไม้ตระกูลเถาเลื้อยนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่ ต้องสร้างน้ำหนักสร้างผลใหญ่ลูกใหญ่น้ำหนักดีลูกหนึ่งก็ตกประมาณห้าโลถึงสิบโลนะครับ ก็จะใช้ปุ๋ยเคมีใส่ช่วง ติดลูกเพียงครั้งเดียว นอกนั้นใช้ MAX4 ซุปเปอร์พลัสในการฉีดพ่น บำรุงขยายลูกใหญ่สร้างน้ำหนัก ก็จะเห็นได้ตามภาพที่เราได้ทำจริง ได้ผลจริงกับการทำฟักทองครับ แม้แต่ตระกูลพืชไร่เช่น อ้อย ข้าวโพด ฝักเต็ม เมล็ดเต็มฝัก น้ำหนักดีเม็ดเต่งเต็มฝักเลยนะครับ ตระกูล ข้าวโพดครับ นาข้าวก็ไม่พ้นนะครับกับ MAX4 ซุปเปอร์พลัส ในการสร้างเม็ดสร้างรวงสร้างน้ำหนักเม็ดแก่งน้ำหนักดี สร้างเนื้อสร้างน้ำหนักนี่เป็นหน้าที่ของซุปเปอร์พลัสนะครับ ถ้าเป็นผลไม้แก้วมังกรนะครับจะได้เนื้อที่หวาน ลูกใหญ่นะครับแล้วก็รสชาติดีมากครับ กรณีปลูกต้นหอมสดนะครับ หรือเรียกว่าหอมกินใบ หรือหอมแดงก็แล้วแต่นะครับ ที่เรียกว่าหอมหัวแดง กับผักชี ที่ต้องการ กินใบนะครับหรือ ใบตั้งโอที่ต้องการกินใบ นะครับ เพื่อต้องการแตกแขนง ได้ดี เขียวสดใบงาม นะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนปุ๋ยต่างๆนะครับก็ไม่พ้นกับการใช้ MAX4 ซุปเปอร์พลัสเลยนะครับ มะละกอครับก็เป็นอีก ผลไม้หนึ่งนะครับที่ ใช้กัน มากและก็ปลูกกันมากเพื่อใช้ใน การตลาดเช่น ทำส้มตำนะครับหรือ ขายกินผลสุกนะครับนั่นก็มะละกอดกมากครับ สับปะรดก็พันธุ์ศรีราชาครับสับปะรดนี้จะได้เนื้อที่ หวานฉ่ำกรอบอร่อยนะครับน้ำหนักดี ตระกูลแตงกวาแตงร้านครับ ก็เป็นตระกูลไม้เถาเลื้อยอีกเช่นเดียวกันก็เป็นไม้ผล พืชผลอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ให้ผลผลิตที่ดีดกนะครับแล้วก็น้ำหนักดี ก็จะมีทั้งแตงญี่ปุ่นนะครับอันนี้แตงญี่ปุ่นนะครับ อันนี้จะได้ความน้ำหนักดีและ ได้ความยาวด้วยนะครับ ลูกหนึ่งขายอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทเลยนะครับต่อกิโล ถ้าเป็น ยางพาราเราจะเน้นถึงคุณภาพเปอร์เซ็นต์ ของก้อนยางหรือเนื้อยาง และน้ำหนักยางเวลาที่เราไปส่งขายก็จะได้น้ำหนักยางที่ดีครับ ลำไยก็เช่นเดียวกันครับ เนื้อดีหวานลูกใหญ่เกรด A หรือ A บวกบวก สุดยอดจริงๆครับกับการใช้ MAX4 ซุปเปอร์พลัสครับ ท้ายสุดของรายการก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามในรายการของผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยและเพจ มะระจีน และ รายการอื่นๆของผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัย ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการใช้ MAX4 และก็ขอฝากเรื่องของ MAX4 ซุปเปอร์พลัส MAX4 ที่จะมาช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จในการปลูกพืชนะครับสวัสดีครับ